أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติ ความเมตตาปราณีจาก เอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวที่แท้จริง จงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านครับ รายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างกลับมาพบกันอีกครั้ง นะครับทางทีวีมุสลิมแห่งนี้ กับผมชริฟวงศ์เสงี่ยมและท่านอาจารย์อามินลอนา ผู้ร่วม เสวนาหรือให้ความรู้เป็นคนหลัก สำหรับรายการนี้ สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับท่านอาจารย์อามินลอนา เราจะมาวิเคราะห์กันต่อเกี่ยวกับ ประเด็น ว่ามินมันเฮาละกุม
อืม
รอบๆตัวบรรดา ชาวมุฮาญิรีนและอันซอร นะครับความไม่ยุติธรรมของชีอะห์ที่จ้องจะจับผิดบรรดาซอฮาบะห์
อืม
โดยไร้เหตุผลเอาความเชื่อ มาเป็นพื้นฐานในการตัดสิน เหมือนกับชาวตะวันตกบางกลุ่ม ที่มุ่งไปที่ตัวท่านนบี discredit ที่ตัวท่านนบีเพื่อจะล้มอิสลามเลยทั้งระบบ ชีอะห์ก็พยายามจะล้มบรรดาซอฮาบะห์ ให้ล้มหายตายจากให้เลวเป็นชาวนรกไปเลยซึ่งเราได้วิเคราะห์ไปแล้ว นะครับ อาจารย์อามินครับพบทักทายพบปะท่านพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันต่อเชิญครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์
ครับ
อาจารย์มีอะไรจะนำเสนอท่านพี่น้องครับวันนี้
คือจริงๆประเด็นเราก็ยังค้างจากครั้งที่แล้ว
ยาวนะ
คือ คือความไม่เข้าท่าทั้งหลายในเรื่องของความเชื่อที่ว่าสุดท้ายที่สุดเนี่ยอิสลามที่ท่านนบีนำมาประกาศนั้นได้พังหมด
พังเกลี้ยงเลย
อิสลามที่แท้จริงมันเหลืออยู่ที่แค่อาลีและคนส่วนใหญ่ ไม่ได้อยู่บนความจริงไม่ได้อยู่บนแนวทางที่ถูกต้อง
อืม
คือเอาเป็นว่านบีล้มเหลวอะ
ล้มเหลว
แม้ว่าคุณจะไม่พูดตรงๆแต่มันต้องสรุปอย่างนี้จะให้สรุปยังไงล่ะ
จากที่คุณกำลังบอกเนี่ยไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยสรุปได้เลย
อืม ใช่ เพราะนั้นเราสรุปเลยนะความพี่น้องกลับไปกลับต้องย้อนต้องขอรบกวนย้อนกลับไปดูทั้งในเว็บไซต์ในอะไรก็ว่ากัน คือเราได้สรุปแล้วในแง่ที่ว่าความเชื่อที่ว่าบรรดาซอฮาบะห์เป็นมุนาฟิกบรรดาซอฮาบะห์ส่วนใหญ่ ในหมู่ชีอะห์ที่เขาเชื่อว่าบรรดาซอฮาบะห์ส่วนใหญ่เป็นมุนาฟิกนั้น
ครับ
ไม่กินกับอัลกุรอาน
อาจารย์อาจารย์บอกว่าสรุปได้เลยชีอะห์กำลังจะบอกว่าท่านนบีล้มเหลว
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดคนคนที่ยิ่งใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่ที่ชีอะห์เรียกเขาว่าอิหม่ามโคเมนีเนี่ยอาจารย์เขาเขาเคยพูดว่ายังไง
อืม คือเขาเคยพูดคร่าวๆประมาณว่า บรรดานบีทุกคนเนี่ย ถูกส่งมาเพื่อสถาปนาความยุติธรรม
ยุติธรรม
ให้แก่โลกทั้งมวล
แล้วยังไง
แต่ว่าก็ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
อ้าวแล้วเขาพูดเกี่ยวกับท่านนบีมูฮัมมัด
ก็ใช่นบีมูฮัมมัดด้วยทุกคนบรรดานบีทุกคนบรรดารอซูลทุกคนทุกท่าน
คือ คือโคโคเมนีเนี่ยที่ชีอะห์ว่าอิหม่ามโคเมนีเนี่ยก็คือไม่ไม่ประสบความสำเร็จในการสถาปนาความยุติธรรมบนโลกนี้
โคเมนีอืมใช่ ไม่ประสบความสำเร็จ ความยุติธรรม บนโลกนี้ด้วยกับอิสลามเนี่ยแต่คนที่จะทำได้คือมะฮดี
โอ้โห
อืมคือเขาไปมองทั้งโลกอาจารย์ชริฟไปมองว่าเนี่ยที่เขมรนบีไม่สามารถเผยแพร่อิสลามมาถึงเขมรก็
อืม อ๋อ
เออคือไปไปมองในแง่นั้นแต่ว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ คือไม่ว่าคุณจะหมายถึงทั้งโลกก็เถอะแต่คำพูดนี้ใช้กับนบีเนี่ยมันมันหมิ่นเกียรติมาก
อืม
ไม่เคยมีอุลามะคนใดเคยพูดว่านบีล้มเหลวในความยุติธรรม
ในการประสถาปนาความยุติธรรม
สถาปนาความยุติธรรม
คืออย่าลืมว่านบีสถาปนาแล้ว
นั่นนบีสถาปนาแล้วในคาบสมุทรอาระเบีย
ใช่ส่วนมันจะขยายไปไหนมันเป็นหน้าที่
ใช่ส่วนมันจะขยายก็ต้องเป็นหน้าที่ของสาวกต่อมาคนรุ่นต่อมา
ใช่ เออไม่ใช่ว่า ความยุติธรรมไม่ไปทั่วทุกมุมโลกเพราะฉะนั้นนบีล้มเหลว
อืม ก็ล้มเหลวไม่ใช่
ก็ผิดตรรกะอีกแหละ
ก็ผิดตรรกะ
เห็นไหม อันนี้เขาพูดจริงใช่ไหมอาจารย์อิหม่ามโคเมนีที่เขาเรียกอิหม่ามโคเมนีพูดจริง
ก็พูดจริง อืม พูดจริง
บอกว่านบีล้มเหลว
มันนบีล้มเหลว
ท่านพี่น้องก็ไปคิดดูกันแล้วกัน
อืม
ว่าจะเป็นอย่างไร
ใช่อ่ะทีนี้อาจารย์ชริฟ
ครับ
มันมีองค์การอีกองค์การหนึ่งที่ครั้งที่แล้วเราได้พูดแล้วว่าชีอะห์เนี่ยขัดแย้งในตัวเองในเรื่อง
อืม
คือด่าซอฮาบะห์สามท่านแรกคือคอลิฟะห์สามท่านแรกอบูบักรอุมัรอุสมาน ว่าเป็นมุนาฟิก
ครับ
แต่ในขณะเดียวกัน ท่านอาลีเองเนี่ยนอกจากจะเป็นที่ปรึกษาของสามคนนี้แล้วในสมัยที่คนเหล่านี้ปกครองอ่ะ
อ๋อ
ชีอะห์ก็เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
ให้เป็น อืม
คือชีอะห์เนี่ยด่าอบูบักรอุมัรอุสมาน
อืมอุมัรอุสมาน
ว่าเป็นกาเฟรตกนรกตลอดกาล
ตกนรกตลอดกาล
แต่การนั้นในในระหว่างที่สามท่านเนี่ยปกครองเนี่ยที่ว่าสามท่านไปปล้นตำแหน่งอาลีเนี่ยไปขโมยตำแหน่งไปยึดตำแหน่งอาลีเนี่ยอาลีต้องโกรธใช่ไหม
อืม อืม ต้องโกรธสิต้องญิฮาด
แต่มีหลักฐานชัดเจนว่าท่านอาลีกลับกลายเป็นที่ให้ให้
ไบอะห์ ไบอะห์ท่านอาลีไบอะห์ให้สัตยาบันบายะห์
ไบอะห์ ให้ใส่และเป็นที่ปรึกษา
ใช่
โอ้โหจริงๆมัน
เขาเขาอ้างงี้จังเลย
ยังไงอาจารย์
ท่านอาลีทำเพื่อปกป้องเลือดเนื้อปกป้องอิสลามอัลลอฮ์ดู
ตกลงถ้าท่านอาลีไม่ไบอะห์อยู่นิ่งๆเนี่ยอิสลามจะมีเลือดเนื้อ
คือผมถามอาจารย์ชริฟนะ ท่านนบีถูกส่งมาที่มักกะห์เนี่ย มาสอนให้อะไร ให้มนุษย์เลิกกราบไหว้รูปปั้น
ครับชิริก
คนจะฆ่านบีใช่ไหม
อืม
ทรมานซอฮาบะห์ทรมานท่านอัมมาร์บินยาซิดใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมนบีไม่ทำบ้างล่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่า
อย่าอย่า
อย่าก่อนอย่าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวซอฮาบะห์ฉันตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้านบีไม่สน
นบีไม่สนแล้วก็ประกาศก็แตก
เอ้าถูก คือท่านถูก
นบีไม่พร้อมอะกำลังตอนนั้นอุตส่าห์ส่งซอฮาบะห์อพยพไปต่างแดนต่างอะไร
คือซอฮาบะห์ถูกถูกเขาเรียกถูกทรมานก็ถูกไป
ใช่
ผลบุญยิ่งใหญ่ไม่เป็นไรตายก็ตายไปตายชะฮีด
ก็ใช่ใช่อืม
แต่เตาฮีด
อืม
การล้มชิริก
ใช่
คงไว้
คงไว้
ไม่ปานีประนอม
และผมถามอาจารย์ชะรีฟนะมุไซลามะอัลกะซาบ
คนที่ตั้งตัวเป็นนบี
เป็นนบีแข่งกับนบีมีไหมนบีบอกว่าเฮ้ยเราต้อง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 เป็นที่ปรึกษาให้เขาจะได้ปกป้องเลือดเนื้อมุสลิม
<laughs> ไม่ใช่แล้วอย่างนี้
แล้วก็อบูบักรก็ตามนบีเอ้ยไม่ต้องนะไม่ต้องนะ
โอ้โหครับครับครับ
แต่ ในความเป็นจริงไม่ใช่อบูบักรขึ้นเป็นคอลิฟะห์ เปิดสงครามมุไซลามะห์เลย
อืม
เพราะมุไซลามะห์ประกาศตนเป็นนบีนำคนไม่รู้อิโนอินีไปหลงกับตำแหน่งนบีปลอมของตัวเอง และผมถามว่าถ้าท่านอาลีคิดว่า
อืม
เราต้องต่อกับอบูบักรเนี่ยต้องปกป้องเลือดเนื้อมุสลิมแล้วทำไมสมัยมูอาวิยะห์นะรบกันตายวายวอดล่ะ
อ๋อไม่ใช่ว่าคือชีอะห์อ้างว่าที่ท่านอาลีไปยอมเป็นที่ปรึกษาไบอะห์ให้สัตยาบันต่ออบูบักรอุมัรอุสมานเนี่ย
อืม อืม
ก็เพราะว่าเออเห็นเห็นแก่เห็นแก่ส่วนรวมว่า
เห็นเห็นแก่ส่วนรวม
ว่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะแตกแยกแตกกันนั้นก็ตามในสมัย
อืม จะแตกแยก แล้วรบกับไอชาทำไมล่ะ
รบกับไอชารบกับมุอาวิยะห์
หรือจะบอกว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่มุสลิม
อ้าว
และอบูบักรเป็นมุสลิมโอ้โหมั่วกันหมดเลย
คืออาจารย์เวลาเวลาเราแต่งเรื่องเขา make story แต่ง fabricate คือแต่งเรื่องพอปลอมเรื่องเท็จมาเนี่ยมันจะขัดแย้งกันอย่างเงี้ยแหละ
อืม อืมใช่ แล้วไหนคุณบอกว่าอาลีมาอัลฮักฮักมาอัลอาลีอาลีอยู่บนอยู่กับสัจธรรมอยู่กับความจริงความจริงอยู่กับอาลีและความจริงภาษาอะไรแล้วปล้นตำแหน่งตัวเองไปแล้วคุณก็ไบอะห์ให้เขา
อ่า คืออาจารย์ถ้าสมมตินะอาจารย์คือ
อย่ามาอ้างว่าไม่มีหลักฐานไบอะห์นะคุณก็เชื่อว่าไบอะห์หกเดือนน่ะ
อาจารย์
จะหกเดือนหรือจะหกปีแต่ไบอะห์ก็คือไบอะห์แหละ
คือสมมติท่านอาลีถูกแย่งตำแหน่งไปจริงๆเนี่ยนะ
อืม
คืออย่างมากที่สุดที่ท่านอาลีทำได้นะอยู่เฉยๆไม่ต้องต่อต้านอะไรเลย
อยู่เฉยๆซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ลักษณะของอาลีอิบนุอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ
เพราะว่ากล้าหาญ
ท่านเป็นคนกล้าหาญ
อ้าวยิ่ง
ท่านเป็นคนปกป้องอย่าลืมสิท่านอาลีไปนอนแทนท่านนบีจวนตายอยู่แล้ว
โอ้แล้วก็แค่นี้
และก็แค่นี้
แล้วตำแหน่งที่อัลลอฮ์แต่งตั้งมาตามความเชื่อตำแหน่งอิหมัมเนี่ยอัลลอฮ์แต่งตั้ง
แต่งตั้งตำแหน่งอิหม่ามเหมือนกับตำแหน่งนบีถ้าไม่เชื่อก็กาเฟร
เพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดคำอธิบายที่ดีที่สุดว่าถ้าทำไมท่านอาลีไปสัตยาบันให้เบอะเขาแสดงความจงรักภักดีต่อท่านอบูบักรอุมัรอุสมานเนี่ยนะ
อืม อืม
แถมยังให้เป็นเป็นเป็นที่ปรึกษาให้อีกด้วยนะคำอธิบายที่ดีที่สุดก็คือท่านอาลี
ก็ยอมรับ
ไม่มี ยอมรับไม่มีปัญหาอะไรเลยเห็นไหมอาจารย์เวลาคำอธิบายเป็นธรรมชาติคือคือผมไม่ต้องอธิบายพี่น้องก็รู้
ไม่มีปัญหา ใช่ใช่ อืม
ถ้าเล่าให้พี่น้องต่างสนิกฟัง
ทีนี้ชีอะห์จะถามว่าถ้ายอมรับแล้วหกเดือนแรกทำไมไม่ไบอะห์
ว่า เอ้ย เอาอีกประเด็นหนึ่ง
ซึ่ง ซึ่งซึ่งเราตอบคร่าวๆเราเคยพูดไปแล้วในครั้งที่แล้วเราเอาหนังสือชีอะห์มาเปิดอุลามะชีอะห์อธิบายว่าที่ท่านอาลีไม่ยอมไบอะห์ในหกเดือนแรกเพราะท่านอาลีไม่ยอมออกจากบ้าน
อืม อืม อืม
ที่ไม่ยอมออกจากบ้านเพราะท่านอาลีได้ตั้งเนียดเจตนาว่าท่านจะต้องรวมอัลกุรอานให้ได้ก่อน และเมื่อรวมกุรอานให้ได้หกเดือนปุ๊บท่านก็ออกมาก็แสดงว่าไบอะห์
อ๋อ อ๋อ ก็ไม่มีปัญหาไอ้ที่ไม่ออกจากบ้านเนี่ยก็เพราะว่ามีเหตุผลอธิบายไว้แล้วไม่ใช่ว่าเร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 าเมคเมคคำอธิบายเรา
ก็ไม่มีปัญหา มีเหตุผลอธิบาย ใช่เราเมกไอ้นี่อธิเหตุผลของพวกท่านเองด้วยซ้ำอ่ะ
เราเนี่ยไม่ใช่สร้างคำอธิบายขึ้นมาเองนะมีหลักฐานอธิบายเหตุผลที่ท่านอาลีไม่ออกจากบ้านหกเดือนเนี่ยเพราะท่านต้องการรวบรวมกุรอาน
อืม คือแล้วอาจารย์ชริฟเดี๋ยวขัดขัดแย้งกันเข้าไปอีกเขาบอกว่าอบูบักรส่งทหารคือท่านอุมัร ไปขู่กรรโชกท่านอาลีให้ไบอะห์วันแรกเลย
อืม
ถึงขนาดเตะท่านหญิงฟาติมาแทงลูกตาย
โอ้โห
จะเผาบ้าน แต่ว่าในขณะเดียวกันก็บอกว่าอาลีไม่ไบอะห์หกเดือนแรก
อืม
ตกลงนี่จะเอายังไงตามรูปการแล้วมันต้องไบอะห์ตั้งแต่วันแรกแล้วถ้าถึงขนาดเผาบ้านเตะแทงลูกตายขนาดนั้นอุมัรจะปล่อยให้ลอยอยู่หกเดือน
อืม <laughs> เออ
อยู่ประเทศไทยเนี่ยผมไม่มีบัตรประชาชนหกเดือนนี่ยังถูกจับ
อ่า
จะเอายังไงจะเอายังไงกันแน่
เพราะฉะนั้นอาลี
จะหกเดือนหรือจะเอาเลยจะไบอะห์เลย
จริงๆแล้วเนี่ยนะตามรายงานเนี่ย
อืม ตามรายงานน่ะไบอะห์เลย
ไบอะห์เลย
ใช่ส่วนส่วนสำนวน
นะพี่น้องให้สัตยาบันเลย
ในในซอฮีฮ์บุคอรีพูดคร่าวๆว่าสำนวนที่บอกว่าหกเดือนเนี่ยสำนวนไม่ถูกต้อง
คือเป็นสำนวนที่ขัดแย้ง
มุดรอดมุดรอด
เขาเรียกมุดรอด
คือคือซอฮาบะห์ไม่ได้เล่าเรื่องนี้แต่นักหะดีษคนหนึ่งที่เป็นตาบีอีนคนรุ่นหลังซอฮาบะห์มาเขาอธิบายเอาเอง
อืม ครับ คือท่านท่านพี่น้องต้องเข้าใจนะอะห์ลิสซุนนะห์มีระบบสแกนตรวจสอบหะดีษเป็นอย่างดีเลย
อืม
ถ้ามีคำพูดอื่นที่ไม่ใช่คำพูดนบีแฝงเข้ามาในหะดีษเนี่ยนะ อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้อะห์ลิสซุนนะห์เนี่ย
อืม
สามารถตรวจจับได้เลยเอ้ยคำพูดนี้ปนมาไม่ใช่คำพูดนบี
คือเป็นเป็นคำพูดที่อธิบายเพิ่ม
โดยการเอาสายรายงานเนี่ยเรื่องเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยมีคนสิบคนไปเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเอาสิบคนเนี่ยเวลาเล่าเรื่องเราเอามาเทียบกันเทียบกันเทียบกันจนกระทั่งสามารถจับผิดได้แล้วว่าใครเพิ่มคำพูดตัวเองเข้าไปในในเล่ากันในการเล่าเรื่องไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆอัลลิสุนนะห์เรามีกระบวนการตรวจสอบอย่างนี้
มาเทียบ อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นจึงสามารถพิสูจน์ได้ ว่าเรื่องที่ท่านอาลีเนี่ยเรื่องเหตุการณ์ที่ท่านอาลีเนี่ยให้ไบอะห์ต่ออบูบักรเนี่ยคือ เลยก็คือใน
เลย สองวันแรกสองวันแรก
สองวันแรกเลยเนี่ย เป็นเรื่องที่สอดคล้องกับความเป็นจริง
ใช่ อืม
นะครับตรงนี้ก็ขอให้พี่น้องทำความเข้าใจเอาไว้
ส่วนเรื่องสกีฟาบะนีซาอีดะห์เดี๋ยวยกยอดไปอธิบายในโอกาสหน้า
อ่าเรื่องเกิดเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้เราเอาเราเอาหลักฐานที่อ้างมาเป็นเรื่องอิมามะห์ก่อนแต่ก่อนอื่นอาจารย์ชริฟมีโองการอายะห์กุรอานอยู่ต้นหนึ่งที่สื่ออย่างชัดเจนว่า คำอธิบายทางประวัติศาสตร์ของชีอะห์นั้นขัดแย้งกับอัลกุรอาน
ขัดแย้งกับกุรอาน
ยังไงอาจจะ
อ่ายังไงจ๊ะเอาองค์การไหนยังไง
อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะห์อันนูรซูเราะห์ลำดับที่ยี่สิบสี่
ครับ
โองการอายะห์ที่ห้าสิบห้าไว้ว่า
อืม
วะอะดัลลอฮุลลซีนะอามานูมินกุมวะอามิลุศศอลิฮาติลายัสตัคลิฟันนะฮุมฟิลอัรฎิกะมัสตัคลฟัลลซีนะมินกับลิฮิม
อืม
อัลลอฮ์ได้บอกไว้ว่าอัลลอฮ์ทรงสัญญา
ครับ
จำไว้นะสัญญาผมถามอาจารย์ชริฟสัญญานี่ต้องเป็นจริงนะ
เอาอัลลอฮ์สัญญาอินนัลลอฮะลายุคลิฟุลมีอาด
ใช่มีอา คือก็จะให้สัญญานะสัญญาแบบแบบ แบบนำมาทำอีกไอเดียว
มันสัญญาก็สัญญาสินามธรรมจะอะไรกัน
สัญญาก็สัญญาจริงๆ คือนั่นแหละเขาจะหาทางออกให้ได้อัลลอฮ์ได้บอกว่าอัลลอฮ์ทรงสัญญากับบรรดาผู้ศรัทธา
อ่า อืม ครับ
ในหมู่พวกเจ้า โองการนี้พูดถึงคนอื่นที่นอกเหนือจากนบีแล้วนะ
อืมอืม
พูดถึงบรรดาคนที่อยู่รอบๆนบีแล้วนะ
ครับ
อัลลอฮ์ได้ทรงสัญญากับบรรดาผู้ศรัทธาในหมู่พวกเจ้า และบรรดาผู้ทำความดีทั้งหลาย
อืม
ว่าว่า แน่นอนพระองค์จะทรงให้พวกเขาเป็นคอลีฟะห์สืบอำนาจ บนหน้าแผ่นดินนี้
อืม
เป็นตัวแทนของพระองค์ที่ปกครองบนหน้าแผ่นดินนี้เสมือนดังที่พระองค์ได้ทำให้บรรดาชนก่อนพวกเขาเป็นตัวแทนมาแล้ว อืม นี่คือหลักก่อนนะอัลลอฮ์ได้สัญญาแล้วว่าจะมีคอลิฟะห์ของพระองค์เกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดินนี้
อืม ครับ
แล้วดูลักษณะของคอลิฟะห์ยังไงอาจารย์ชริฟ
ยังไง
อัลลอฮ์บอกว่าวะลายุมักกินันนะละฮุมดีนะฮุมุลละซิรตะดอละฮุม
อืม
อืม อัลลอฮ์ได้บอกไว้ว่า เอ่อ คอลิฟะห์ที่พระองค์ทรงสัญญาไว้เนี่ยพระองค์จะทรงทำให้ศาสนาของพวกเขา ของคอลิฟะห์คนเนี้ย
อืม
จะทรงจะจะทรงทำให้ศาสนาของพวกเขาซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานด้วย
อ๋อปราณอ่า
โปรดปรานเป็นที่มั่นคงแก่พวกเขา
มั่นคง
เป็นที่มั่นคงของแก่พวกเขา
อืมอืม
อัลลอฮ์บอกว่า แล้วก็อัลลอฮ์ได้กล่าวต่อไปว่าวะลายุบัดดิลันนะฮุมมินบะดีคอฟิฮิมอัมนา
อืม
อัลลอฮ์ได้บอกไว้ว่า ได้บอกต่อว่าและแน่นอนพระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงให้พวกเขาได้รับความปลอดภัย หลังจากความกลัวของพวกเขา
อ๋อ
หลังจากที่พวกเขาได้กลัวมาแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วก็ต่อมายะบูดูนะนิลายุชริกูนบิชัยอา
อืม
เขาเนี่ยนะคนศาสนาเนี่ยคอลิฟะห์คนเนี่ยจะทำให้บรรดามนุษย์บรรดามุสลิมทั้งหลายนั้นอิบาดะห์เคารพสักการะต่ออัลลอฮ์ เคารพภักดีต่อพระองค์อัลลอฮ์
ครับ
อย่างอย่างสมบูรณ์
ครับ
โดยไม่ตั้งภาคีต่อพระองค์ใดๆอีก
ครับผม
เนี่ยอัลลอฮ์พูด
อืม
อาจารย์ชริฟ
แล้วอาจารย์ได้รับบทเรียนอะไรจากอายะนี้
ได้รับบทเรียนก็คือว่าถ้าเรามองอายะนี้มันไม่เป็นไปตามที่ชีอะห์เชื่อ
ยังไง
ยังไงอาจารย์ชริฟอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ทรงสัญญา ทรงสัญญาแม้ว่าพระองค์จะไม่บอกชื่อ
อืม
อัลลอฮ์ไม่ได้บอกชื่อแต่อัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์ทรงสัญญากับบรรดาผู้ศรัทธาในหมู่พวกเจ้า ในหมู่พวกนบีผู้ท่านนบีในหมู่พวกเจ้าและบรรดาผู้ทำความดีทั้งหลายว่าพระองค์จะทรงให้พวกเขาเป็นตัวแทนสืบ
อัลลอฮ์พูดกับท่านนบี อืม
เป็นคอลิฟะห์ บนหน้าแผ่นดินนี้
อืม
ชีอะห์บอกว่านี่ในคำสัญญานี้ให้กับอาลี
อ๋อไปเจาะที่อาลีเลยเห็นไหม
ไปเจาะที่อาลีเราบอกว่าไม่ใช่คำสัญญานี้ในความเข้าใจของเราเนี่ยในบรรดาอุลามะของเราในตัฟซีรมุกะซีรตัฟซีรไหนแทบจะอิจมะกันเลยว่าคำสัญญานี้หมายถึงอบูบักรอุมัรอุสมานอาลี
คือข้อบกพร่องของชีอะห์นะท่านพี่น้องจำเอาไว้นะหลักตรรกะข้อหนึ่ง
อืม อืม เอาความเชื่อ
นิสัยของชีอะห์ของผู้รู้ชีอะห์นะ
อืม
เวลาอัลลอฮ์พูดกว้างๆเนี่ยชีอะห์ชอบสร้างความเจาะจงโดยปราศจากหลักฐาน
อืม อืม
เป็นหลักนะครับหลักหลักสากลเลยไม่ใช่หลักศาสนาอิสลามอย่างเดียว
อืม
เวลาเวลา สิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยถูกพูดออกมาแบบกว้างๆเนี่ย
อืม
เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเจาะจงว่าไอ้เฉพาะคนนั้นเฉพาะคนนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคอสเจาะจง
และไม่มีสิทธิ์
โดยปราศจากหลักฐาน
และไม่มีสิทธิ์ที่จะบิดความหมายที่ปรากฏชัดเจนให้ไปเป็นความหมายต้องตีความมั่วซั่วตีความลากนู่นลากนี่
ใช่ ความหมายที่ปรากฏชัด
อืม
ไม่มีความเข้าใจเป็นอย่างอื่นปรากฏชัดก็คือให้ต่างศาสนิกมาอ่านให้พุทธให้คริสต์มาอ่านเขาก็เข้าใจตามนั้นเนี่ยนะความหมายที่ปรากฏชัดอย่างนี้เนี่ยนะ
อืม
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตีความเป็นอย่างอื่นถ้าบริบทไม่เอื้อ
อืม อืม
บริบทนะไม่เอื้อหรือไม่มีหลักฐานเรื่องเดียวกันเนี่ย มาเจาะจงว่าต้องเป็นอย่างอื่นไม่ใช่ความหมายที่ปรากฏชัดแต่ชีอะห์ทำสลับกันเลย
อืม เพราะฉะนั้นอาจารย์ชริฟอัลลอฮ์สัญญาว่าเขาจะเป็นตัวแทนสืบบนหน้าแผ่นดินนี้เหมือนกับชนก่อนหน้านี้ได้เป็นมา ก็คือต้องเป็นคอลิฟะห์จริงๆจะมาแบบว่าเป็นตัวแทนในที่นี้เป็นตัวแทนแบบแบบที่อิหม่ามของชีอะห์เป็นแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ขึ้นมาเป็นอำนาจจริงๆมั่วหมดอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าใคร อืม
เพราะฉะนั้นประการที่หนึ่งเมื่ออัลลอฮ์บอกว่าเป็นก็ต้องหาใครว่าใครเป็น
เจ้าอบูบักรคนแรก
ก็ต้องดูลักษณะประการที่สองอาจารย์ชริฟอัลลอฮ์บอกว่า คนเหล่านี้เนี่ยนะคนที่อัลลอฮ์ได้ทรงสัญญาเนี่ยอัลลอฮ์จะทำให้ศาสนาของพวกเขาซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานเนี่ยนะ
ครับ
เป็นที่มั่นคงเป็นเกียรติแก่พวกเขา
อืม
ในประวัติศาสตร์ความเชื่อชีอะห์ศาสนาอิสลามหลังจากรอซูลุลลอฮ์จากไปเป็นศาสนาอิสลามที่เฮงซวยล่มพินาศเจ๊งบงอบูบักรขึ้นมาพังหมดสุนนะ
เจ๊งบง เจ๊งบงเลย แต่อัลลอฮ์บอกว่า มั่นคงมีเกียรติ
มั่นคง และก็จะทรงเปลี่ยนแปลงให้พวกเขาได้รับความปลอดภัยหลังจากที่เขาเคยกลัวมาก่อนแต่บรรดาอิหม่ามชีอะห์นี่อยู่บนความกลัวบรรดาชีอะห์อาลีในประวัติศาสตร์ที่ชีอะห์อ้างอยู่บนความกลัวกลัวอำนาจอบูบักรถูกขู่เข็น
โอ้ขัดแย้งกับกุรอานอาจารย์ชัดๆเลย
ขัดแย้งอาจารย์และที่สำคัญอาจารย์ชริฟยะบูดูนะนิลายุชริกูนบีชัยอะพวกเขาจะไม่ทำการตั้งภาคีแก่เราคือจะอิบาดะห์บนศาสนาของอัลลอฮ์อย่างแท้จริงแต่ในความเชื่อชีอะห์ยิ่งกว่าตั้งภาคีอีก
อืม โอ้โห
นบีขึ้นปุ๊บอบูบักรขึ้นเป็นอิหม่ามแทน
อ่า
ขึ้นเป็นคอลิฟะห์ปล้นตำแหน่งจากอาลีและคนไปไปอะยอมรับอบูบักรปฏิเสธเป็นกาเฟรหมด
อีกทีนะอาจารย์
คือเอาอย่างนี้อัลลอฮ์บอกว่าเขาจะไม่ตั้งภาคี
อืม
ศาสนาในยุคนี้อัลลอฮ์บอกว่า เขาจะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์โดยไม่มีการตั้งภาคี
ในยุคที่อัลลอฮ์พูดถึงเนี่ย
ในยุคที่อัลลอฮ์พูดถึงแต่ประทานโทษในประวัติศาสตร์ของชีอะห์
อืม
การที่คนไม่เชื่อว่าอาลีเป็นคอลิฟะห์ไม่บัยอะห์ไม่ยอมรับอาลีให้เป็นผู้นำแต่ไปยอมรับอบูบักรนั่นแหละกาเฟร
ตามความเชื่อชีอะห์
คุณอย่าปฏิเสธนะผมถามผมขอถามนะคนไม่เชื่อว่านบีแต่งตั้งอาลีเป็นคอลิฟะห์มุสลิมหรือกาเฟรตอบมา
กาเฟร
และอบูบักรก็กาเฟร
ชัดๆ
ซอฮาบะห์เป็นแสนบัยอะห์กับอบูบักรก็กาเฟร
กาเฟรหมด
และไหนอะ ยะบูดูนานีลายุชริกูนะบีชัย
เรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยเลยอัลลอฮ์สัญญาว่าเขาจะเคารพอิบาดัตสักการะต่ออัลลอฮ์
เพราะฉะนั้นในในในความเชื่อของเราเนี่ย
แต่เป็นกาเฟรหมด
ท่านอิบนุกะซีรอธิบายว่าคำสัญญานี้ได้สำเร็จแล้วในสมัยอบูบักรอุมัรอุสมานอาลีก็คือสี่คอลิฟะห์นี้ได้กำราบมหาอาณาจักรที่เคยสร้างศัตรูเป็นศัตรูกับนบี
อ๋อเห็นไหม
พวกมุชริกได้พ่ายแพ้ไป อย่าลืมหลังจากนบีตายไปมีคนพยายามจะกระด้างกระเดื่องต่อรัฐอิสลาม มีพวกกบฏอบูบักรปราบ
อืม บาปหมด
ปราบหมดและที่สำคัญยังไม่พอเป็นครั้งแรก ในโดยเฉพาะในสมัยของอบูบักรอุมัรเป็นครั้งแรกที่อาณาจักรโรมัน
อืม
ถูกขับออกจากดินแดนอาหรับภายใต้การเรียกร้องของบรรดาคริสเตียนในพื้นที่เองเรียกร้องให้อุมัรมาช่วยปกครองเราไล่คนนอกออกไป
อ๋อ เพราะผู้ปกครองเขาอธรรม
เขาอาธรรมอาณาจักรเปอร์เซียซึ่งเคยขู่จะฆ่านบีเคยจับทูตนบีฆ่าและเคยบูชาไฟ ไฟที่เคยบูชาอื่นจากอัลลอฮ์ดับลงในสมัยอุมัร
ถูกปราบหมด
ถูกปราบหมด
สมกับที่อัลลอฮ์สัญญาเอาไว้เพราะฉะนั้นท่านพี่น้อง
จะเอาไงแต่ชีอะห์นะอย่าว่าอย่าว่าแต่จะไปพิชิตด้านนอกนะ
ด้านในเละหมดแล้ว
ด้านในเละหมดแล้วแล้วจะเอายังไงจะเอากุรอานหรือจะเอาประวัติศาสตร์ยกหะดีษนู่นนี่มามั่วซั่วไปหมด
มั่วไหมท่านพี่น้องเอ้ยคือเวลาเราอยู่บนความเท็จเนี่ยนะ ขัดแย้งกันในตัวเองขัดแย้งกับความจริงที่ปรากฏจากภายนอก
คือนิดนิดนึงอาจารย์ชริฟบางทีไปเอาหะดีษที่เป็นความบกพร่องของอบูบักรอุมัรนิดหน่อยมาซึ่งไม่ใช่เงื่อนไข มีบ้างอบูบักรมีปากมีเสียงกับอาลีอบูบักรมีบกพร่องตรงนั้นนี่แหละแสดงไม่ใช่แล้ว
ไปเอาของเจาะเจาะแจ๊ะแจ๊ะเล็กๆน้อยๆ
ก็เจาะเจาะแจ๊ะแจ๊ะนะผมเอามั่งนบีอาดัมฝ่าฝืนอัลลอฮ์ไปยุ่งกับต้นไม้
เสียหมดเลย
เสียหมดเลยเอาไหมล่ะ
ไร้สาระ
เอาไหมล่ะ
ของเล็กๆข้อบกพร่องเล็กน้อยเนี่ยนะเทียบกับความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ประกาศในกุรอานอัลลอฮ์รับรองในกุรอานอัลลอฮ์สัญญาในกุรอานมันเทียบกันไม่ได้มนุษย์มีความบกพร่องเป็นเรื่องธรรมดา
อืม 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 เทียบไม่ได้ อืม
ผมเคยยกตะกะไปแล้วไม่ใช่หรือ ผมเนี่ยยิงปืนอาจารย์
อืม
ยิงปืน ยิงไปสิบนัด
อืม
กระสุนเนี่ยนะถูกเป้านะเก้านัดอาจารย์ตรงตรงเป้ากลางเลยเก้านัด
อืม ก็เอาอยู่นั่นนะ
แต่พลาดบัดนัดเดียวพลาดไปอยู่ริมๆนะริมๆหน่อยไม่ไม่ใช่ออกนอกเป้าแล้วอยู่ริมๆไม่เป้ากลางอาจารย์มีเอาเป็นเอาตายไอ้เอ้ยมันไม่เข้าตรงกลางอย่างนั้นอย่างนี้
อืม นิดนิดหนึ่งอาจารย์ชริฟ
ละเลยเก้านัดที่ยิงไป
คือมันเป็นอย่างนี้อ่ะผมถามอาจารย์ชริฟนบีนี่โดยพื้นฐานเป็นรอห์มัตเป็นความเมตตามนุษยชาติ
ใช่
คือถ้าคนที่อคติเป็นนบีเป็นเงื่อนโอ้นบีไปฆ่าคนตายในสงครามเหมือนคนที่ต่อต้านอิสลามนบีทำสงครามไม่ไม่เมตตาแล้ว
วะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีนมุฮัมมัดเป็นความเมตตาแก่โลกทั้งผอง
อิลลารอห์มะ เป็นความเมตตาแต่นบีนี่ ฆ่าคนในสงครามนบีจับคนเป็นเฉลยนบีอย่างนั้น
เนี่ย เห็นไหม
ไม่เมตตาแล้ว
ถ้าจะมองแบบชีอะห์นะโอ้ยเมตตาภาษาได้ทำสงครามฆ่าคน
อะไรมองไปชี้อ่ะ นั่นน่ะสิเหมือนกัน อบูบักรเป็นคอลิฟะห์เฮ้ยเป็นเป็นเป็นคอลิฟะห์จริงๆไม่ได้ไปเอาหะดีษเจาะแจ๊ะมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครั้งหนึ่งอบูบักรไปพิชิตคอยบัตไม่สำเร็จแล้วก็ฮ่าฮ่าเนี่ยจะจะมา
เห็นไหมเจาะแจ๊ะ
อุมัรบอกว่าอุมัรเคยสั่งนบีเคยสั่งจะให้บันทึกอะไรอุมัรอุมัรบอกว่าเนี่ยกุรอานพอแล้วนะนบีป่วยหนักอยู่หรือเปล่าเนี่ยเอ้ยไม่ได้แล้วเป็นคอลิฟะห์ผู้ทรงธรรมไม่ได้
อืม เขาเรียกไปเอาประเด็นที่ว่ามันจะไม่เป็นประเด็นใหญ่เลยนะ
ใช่นั่นน่ะสิ
ลักษณะหนึ่งของชีอะห์นะท่านพี่น้องจำให้ดีจับจุดให้ดีนะจะเอาประเด็นเล็กๆน้อยๆที่ดูเหมือนจะเป็นความบกพร่องของซอฮาบะห์นะดูเหมือนนะ
อืม อืม
ไปเอาประเด็นนั้นน่ะ
คือเป็นความบกพร่องโดยไม่ใช่เงื่อนไขเลยว่าซอฮาบะห์ต้องเลวอ่ะเออ
อาจารย์ ใช่คือไปเอาความบกพร่องเล็กๆน้อยๆเขาเรียกสร้างเรื่องอะนะ
อืม สร้างเรื่อง
ให้เป็นเรื่องใหญ่ไปเลยแทนที่ความจริงมันเป็นเรื่องไม่ใหญ่โตอะไรเลยแต่สร้างเรื่องให้เป็นเรื่องใหญ่
คืออาจารย์ชริฟคนเรามีชีวิตหมื่นวันพลาดสักวัน
นั่นน่ะผมถึงยกตัวอย่างกระสุนเก้านัด
เอาอย่าง ซูเราะห์ซูเราะห์อัตตะฮรีม ท่านหญิงไอชะห์หึงนบีทะเลาะเบาะแว้งกันจนเป็นเรื่องเป็นราวอัลลอฮ์กุรอานลงมาเตือนแล้วบอกว่าถ้าไอชะห์ยังไม่เลิกหึงยังไม่เลิกทำตัวเป็นปัญหากับนบีอัลลอฮ์จะให้หย่านี่แหละเลวแล้ว
เอาป่ะเอาแค่เนี้ยมา
เอาแค่นี้แล้วก็ทั้งชีวิตคือเลวหมดไอชะห์
แล้วก็ ละเลยหมดละเลยหมดเลยไม่มองเลย
ละเลยหมด ผมเอามั่งไหมล่ะอาดัมฝ่าฝืนอัลลอฮ์น่ะเอาไหมล่ะ
อืม เหมือนกับต่างศาสนิกอะมุฮัมมัดฆ่าคนอย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม
แล้วก็ละเลย
ละเลยหมด
หมดเลยด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจระบบต่างๆที่มุฮัมมัดวางเอาไว้
อ่ะ น นบียูนุส ฝ่าฝืนอัลลอฮ์
อืม
ไม่ยอมดะวะห์หนีไปเมืองอื่นถูกปลากินถูกอะไรกินซึ่งเราก็รู้กัน
เอาประเด็นมาเจาะแจ๊ะ
ก็นั่นน่ะนะ
เรียบร้อย
เอาเรียบร้อย
เพราะฉะนั้นเห็นไหมท่านพี่น้องเรื่องตามหลักตรรกะเขาจะมีอยู่ข้อมีอยู่ข้อนึงนะครับหลักในการจับผิดคนที่ใช้เหตุผลที่ผิดพลาด
อืม
เรื่องที่มันเขาเรียก simple ง่ายๆทำเรื่องนั้นให้เป็นเรื่องใหญ่เลยใหญ่โตเลย
อืม
แล้วก็สร้างภาพให้เป็นเรื่องใหญ่แต่เรื่องที่เป็นเรื่องที่ว่าน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ กบ ไม่สนใจ
คือถ้าผมจะเอามั่งนะจะชริฟท่านฮัสซันอัลลอฮ์มอบตำแหน่งอิหม่ามให้แล้ว แต่ไม่ยืนหยัดกลัว
อืม
ไปมอบตำแหน่งให้คนชั่วคือมุอาวิยะห์
จบถ้ามองแค่นี้นะไม่มองภาพรวม
ก็ก็เอามั่งเอามั่งเอามั่ง
เรียบร้อย
เป็นอิหม่ามได้ไหมล่ะกลัว
โอเคอาจารย์เดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาวิเคราะห์กันต่อครั้งนี้หมดเวลาแล้วจนกว่า
ผมไม่ได้ด่าท่านฮัสซันนะนี่พูดพูดในความเชื่อเขา
อาอาจารย์มีพูดเพื่อ
อืม
คือให้คนคิดได้นะครับผมเข้าใจอยู่แล้วท่านพี่น้องชีอะห์ก็เข้าใจที่ดูอยู่ถ้ามีความเป็นกลางนะครับ
อืม
เราขอฝากเอาไว้สำหรับผู้ที่มีสติปัญญาเนี่ยคิดเองได้ชัดๆเลยนะครับ เหตุผลตรรกะที่เรายกไปต่างๆนั้นนะมันเป็นสิ่งที่เป็นสากลไม่ว่าพี่น้องจะนำไปวิเคราะห์เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องศาสนามันก็วิเคราะห์ได้นะครับได้ประโยชน์ในทุกด้านถ้าเราเรียนหลักการใช้เหตุผลที่ถูกต้อง อินชาอัลลอฮ์จนกว่าจะได้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอจากลาไว้เพียงแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์